พระธรรมดานีเอลบทที่สิบสองข้อสองบอกว่า คนเป็นอันมากในพวกที่หลับ ในผงคลีแห่งแผ่นดินโลกจะตื่นขึ้นบ้างก็จะเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์บ้างก็จะเข้าสู่ความอับอาย และความขายหน้านิรันดร์เพราะฉะนั้นที่เราจะสิ้นชีวิตคราวนี้หรือตายคราวนี้เนี่ย ให้เราตายในพระคริสต์จะดีกว่าตายด้วยความเชื่อในพระคริสต์เราก็จะมีความหวัง เพราะว่าพระองค์ได้กล่าวเป็นคำมั่นสัญญากับเราว่าเมื่อพระองค์เสด็จกลับมานั้นคนที่มีความเชื่อในพระองค์ก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์จะได้ฟื้นขึ้นมาสู่ชีวิต ในหนังสือพระธรรมเทสโลนิเกฉบับต้นบทที่สี่ข้อสิบสามบอกว่าดูก่อนพี่น้องทั้งหลาย เราไม่อยากให้ท่านทั้งหลายไม่ทราบความจริงเรื่องคนที่ล่วงหลับไปแล้ว เพื่อท่านจะไม่เป็นทุกข์โศกเศร้าอย่างคนอื่นๆที่ไม่มีความหวังด้วยว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าจะเสด็จมาจากสวรรค์ด้วยพระดำรัสตรัสสั่งด้วยสำเนียงเรียกของเหล่าเทพบดี และด้วยเสียงแตรของพระเจ้าและคนทั้งปวงในพระคริสต์ที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาก่อน อันนี้ก็ได้บันทึกไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ แล้วโครินโตฉบับต้นบทที่สิบห้าข้อห้าสิบเอ็ดนี้บอกว่าดูก่อนท่านทั้งหลายข้าพเจ้ามีความล้ำลึกที่จะบอกแก่ท่านคือว่าเราจะไม่ล่วงหลับไปหมดทุกคนแต่เราจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่หมด ในชั่วขณะเดียวในกระพริบตาเดียวเมื่อเป่าแตรครั้งสุดท้ายเพราะว่าจะมีเสียงแตร และคนที่ตายแล้วจะเป็นขึ้นมาปราศจากเปื่อยเน่าและเราทั้งหลายจะถูกเปลี่ยนแปลงใหม่ในนี้บอก นี่เป็นเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมาครั้งที่สองเมื่อสิ่งซึ่งเน่าเปื่อยนี้จะสวมซึ่งไม่เน่าเปื่อยและสภาพมตะนี้จะสวมสภาพอมตะ หมายความว่ามนุษย์ทั้งหลายที่เชื่อในพระเยซูจะฟื้นขึ้นมาสู่ชีวิตเป็นอมตะนิรันดร์สืบไปไม่ตายอีกเมื่อนั้นตามซึ่งเขียนไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์จะสำเร็จว่าความตายก็ถูกกลืนปราชัยไปแล้วเป็นคำตรัสสอนคำมั่นสัญญาของพระเยซูคริสต์เจ้าให้ไว้กับพวกสาวกของพระองค์และพวกเขาก็ผ่านมาถึงพวกเราด้วย และในโยฮันบทที่ห้าข้อยี่สิบแปดนี่บอกว่าอย่าประหลาดใจในข้อนี้เลย เพราะว่าใกล้จะถึงเวลาที่บรรดาผู้ที่อยู่ในหลุมฝังศพจะได้ยินพระสุรเสียงขององค์พระผู้เป็นเจ้า และจะได้ออกมาบรรดาผู้ที่ประพฤติดีก็จะขึ้นสู่ชีวิตบรรดาผู้ที่ประพฤติชั่วก็จะฟื้นขึ้นสู่การพิพากษาดูเถิดเราจะมาในเร็วๆนี้พระองค์บอกและบำเหน็จของเราเราจะเอามาด้วยเพื่อจะตอบแทนการกระทำของทุกคน เพราะฉะนั้นคนทั้งหลายที่ตายไปแล้วในพระคริสต์เนี่ย ตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าพระคริสตธรรมคัมภีร์ได้สอนเอาไว้บอกไว้บอกว่าเขายังนอนหลับอยู่ในหลุมศพเขายังไม่ได้ขึ้นสู่สวรรค์หรือไปที่ไหนหรือล่องลอยไปที่ไหนกันแน่เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าพระองค์จะมาและพระองค์จะปลุกเขาให้ฟื้นขึ้นมาแล้วจะประทานบำเหน็จรางวัลให้แก่เขา จะมารับเขาไปสู่แผ่นดินของพระองค์ ในโครินโตฉบับเทสโลนิเกฉบับต้นบทที่สี่ข้อสิบเจ็ดบอกว่าหลังจากนั้นเราทั้งหลายซึ่งยังเป็นอยู่จะถูกรับขึ้นไปในเมฆพร้อมกับคนเหล่านั้น และจะไปพบกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในฟ้าอากาศ อย่างนั้นแหละเราจะอยู่กับพระองค์พระผู้เป็นเจ้าสืบไปเป็นนิจ พระเจ้าอยากให้เราไปอยู่กับพระองค์ และในเวลานี้ถ้าสมมติว่าเราได้สิ้นชีวิตไปเนี่ยเราก็คงจะนอนรอพระองค์จนกว่าพระองค์เสด็จกลับมาปลุกให้เราฟื้นขึ้นมาในลูกาบทที่ยี่สิบสามข้อสี่สิบสองบอกว่าแล้วคนนั้น หมายถึงคนที่ได้ ถูกตรึงอยู่กับพระเยซูเนี่ยได้ทูลพระเยซูว่าพระองค์เจ้าข้า ขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้าพระองค์เมื่อพระองค์เสด็จเข้าในแผ่นดินของพระองค์ แล้วพระเยซูได้ทรงตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่เจ้าว่าวันนี้เจ้าจะอยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษม หลายคนจึงเข้าใจผิดว่า เมื่อเขาตายเนี่ยเขาจะได้ไปเมืองบรมสุขเกษมขึ้นสวรรค์หรือหรือ ตกนรกทันที อันนี้เป็นความเข้าใจผิดในพระคริสตธรรมคัมภีร์เพราะว่าในสมัยก่อนโน้น ไม่มีการใส่เครื่องหมายวรรคตอนแต่มาสมัยต่อมาในเมื่อแปลเสร็จแล้วมาใส่เครื่องหมายวรรคตอนก็เท่ากับเป็นการ เข้าใจความหมายพระคัมภีร์ผิดในข้อที่ว่านี้ด้วย ที่จริงแล้วเนี่ย พระเยซูถูกตรึงไม้กางเขนวันนั้นเป็นวันศุกร์แล้วพระองค์ก็บอกชายคนนี้บอกว่าวันนี้เนี่ยเจ้าจะได้อยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษมพระองค์บอกงั้นจริง แต่พระองค์บอกเอาไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์เนี่ยพระองค์บอกไว้ควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่า ฝ่ายพระเยซูทรงตอบเขาว่า เราบอกความจริงแก่เจ้าวันนี้ว่า เจ้าจะได้อยู่กับเราในเมืองบรมสุขเกษมเสียนี้มันต่างกับเมื่อคราวก่อนนี้ที่บอกเอาไว้ เหมือนกับว่า เยซูบอกว่าวันนี้เนี่ยเขาจะได้อยู่ในเมืองบรมสุขเกษมแต่ในนี้บอกว่าเราบอกความจริงแก่เจ้าวันนี้ว่า พระองค์พูด ให้เขาฟังเนี่ยในวันศุกร์ ว่า เขาจะได้อยู่ในเมืองบรมสุขเกษมกับพระเจ้าพระเยซูเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ในวันนั้นหรือเปล่านี่เป็นคำถามที่เราจะต้องถามด้วยให้เรามาทบทวนดูพระเยซูสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนนั้นน่ะ เป็นวันศุกร์เมื่อเวลาประมาณบ่ายสามโมงแล้วเขาก็เอาพระเยซูลงมาฝังไว้ในอุโมงค์เมื่อพระเยซูฟื้นขึ้นมาในวันที่หนึ่งหรือวันอาทิตย์นั้นน่ะ พระเยซูตรัสกับเธอว่าหมายถึงนางมาเรียที่มาพบพระเยซูเข้า แล้วบอกว่าอย่าหน่วงเหนี่ยว เราไว้เพราะเรายังไม่ได้ขึ้นไปหาพระบิดาของเรา ตั้งแต่วันศุกร์ที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ วันเสาร์แล้ววันอาทิตย์เมื่อพระองค์ฟื้นพระชนม์ขึ้นมาเนี่ยพระองค์บอกนางมาเรียว่าฉันยังไม่ได้ขึ้นไปเฝ้าพระบิดาในสวรรค์พระองค์บอกเพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ที่ บอกว่า ชายคนนั้นน่ะที่ขอพระเยซูเนี่ยจะได้อยู่กับพระองค์ในเมืองบรมสุขเกษมในวันศุกร์เพราะฉะนั้นเมื่อเราตายแล้วเนี่ยเมื่อเขาตายแล้วเนี่ยเขาจึงไม่ได้ขึ้นสวรรค์ทันทีพระคัมภีร์ข้อนี้ได้บอกเอาไว้ชัดเจน ในวันนั้นเป็นวันตรัสเตรียม พวกยิวจึงขอปิลาตให้ทุบขาของผู้ที่ถูกตรึงให้หัก ไม่ให้เอาศพไปเสีย เพื่อไม่ให้ศพนั้นอยู่ที่กางเขนในวันสะบาโตเพราะวันสะบาโตนั้นเป็นวันใหญ่เป็นวันฉลองพิเศษของพวกเขาดังนั้นพวกทหารจึงมาทุบขาของคนที่หนึ่งและขาของอีกคนหนึ่ง ที่ถูกตรึงอยู่กับพระเยซู เมื่อเขามาถึงพระเยซูก็เห็นว่าพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วจึงไม่ได้ทุบขาของพระองค์ เพราะฉะนั้นพระเยซูสิ้นพระชนม์ในวันศุกร์ แล้วพระองค์ก็ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ทันที พระเยซูยังไม่ได้ขึ้นสวรรค์ในวันศุกร์พี่น้องทั้งหลาย เพราะฉะนั้นก็แสดงว่าเมื่อเราตายแล้วเนี่ยก็ไม่มี ไม่มีวิญญาณล่องลอยมาจากเราแล้วก็ขึ้นสวรรค์หรือตกนรกทันทีแต่พระคริสตธรรมคัมภีร์สอนไว้บอกว่าเมื่อเราตายแล้วเนี่ยเราก็ยังรออยู่ในหลุมศพ รอจนกระทั่งพระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมา แล้วพระองค์จะได้ปลุกเราฟื้นขึ้นมาสู่ชีวิตอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นความคิดที่ว่าเราตายแล้วเนี่ยเราขึ้นสวรรค์ทันทีหรือตกนรกทันทีเนี่ยเป็นคำสอนที่ผิดจากพระคริสตธรรมคัมภีร์อย่างแน่นอนขอให้เราเชื่อและเข้าใจใหม่ ตามที่พระเจ้าได้บอกได้สอนไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ที่สำคัญที่สุดก็คือให้เราเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าและพระองค์มาเป็นมนุษย์แล้วก็เป็นตัวอย่างให้แก่เราถ้าเราเชื่อเหมือนอย่างพระองค์เราก็จะรับเหมือนอย่างพระองค์ด้วยเพราะฉะนั้นในเรื่องความตายนี้ขอให้เราไว้ใจได้ว่าความตายนี้เนี่ยอยู่ในกำมือของพระเยซูพระองค์บอกว่าเรามีกุญแจแห่งความตายและแห่งเมืองผีพระองค์บอก เพราะฉะนั้นพระองค์จึงสามารถที่จะช่วยเราได้ประการแรกเพราะพระองค์เป็นพระเจ้าประการที่สองเพราะว่าพระองค์ได้ ชนะความตายแล้ว และเราสามารถจะพึ่งพระองค์ได้ ขอให้เราได้เชื่อพึ่งในพระเยซูและมอบชีวิตจิตใจแด่พระองค์เสียแต่วันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรให้แก่ทุกท่านสวัสดีจากข่าวดี
ภาพเคยเหมือนฝัน ฝันที่ลอยไป แต่ความรักนั้นยังตรึงใจ เพราะได้ทรงนำความรักอันยิ่งใหญ่ มาสู่ใจฉัน เพราะได้ทรงนำความรักอันยิ่งใหญ่ มาสู่ใจฉัน